สวัสดีค่ะนี้จะมารีวิวหน้าดูโทรมๆเนาะ รีวิวเป็นสกุชชี่ที่ได้มาใหม่นะคะดูบ้านเนาะก็ไปดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกก็จะเป็น อันนี้นะเราเพิ่งสั่งมานะแล้วอันนี้จะเป็นของแถมให้น่ารักมากเลยดูดิ มันสโลว์นะเนี่ย โฟกัสไหม คือเรารีบมาถ่ายนะเพราะพรุ่งนี้3วัน พุธพฤหัสศุกร์เราจะไม่อยู่ ไปเข้าค่าย ลูกเสือยุวะไปดูอย่างต่อไปกันเลย นี่ จัมโบ้ผู้ชายดูดิน่ารักนะ มันน่ารักมากเลยอะแล้วก็ข้างหลัง อุ้ยเล็บยาวน่าเกลียด ต้องขอโทษด้วยนะเราไม่ได้ตัดเล็บอะ เผลอๆเล็บดำด้วย ต้องขอโทษด้วยนะ กลิ่นก็ได้อยู่นะ น่ารักนะก็จะต่อไปอันสุดท้ายเลยชอบ มากๆตัวนี้ ไม่เหมือนเลยนี่ เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด นี่นะ ข้างหลังก็จะเหมือนกันกับอันนี้เลย แต่ว่าอันนี้ดูจะสีมันจะไม่ไหม้กว่าปะ นี่มันจะสีไหม้กว่านะ สองนั้นน่ารักมาก แล้วอันนึงอ่ะมันจะใหญ่แบบใหญ่มากเลยดูดิ เนี่ยนะ แต่ว่ามันไซส์อาจจะไม่ค่อยเท่ากันนะ ดูเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเห็นไหม มันเท่ากันไหมเท่ากันไหมเท่านะ ก็อันนี้เราก็ชอบที่สุดชอบกว่าที่อันที่เราสั่งมาอันนี้มันจะเป็นของแถมไง น่ารักเนาะก็วันนี้ก็จะมีอยู่3อันนะนี่1 2 3อันอันนี้อันจิ๋วเลยอะ ลองเปรียบเทียบนะอันจิ๋วอะดู เห็นปะ มันเล็กมากนะเลยดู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  แล้วจัมโบ้เขาขายถูกแบบถูกมากๆเลยนะแบบแต่เราขอไม่บอกราคาแล้วกันเนาะ เอาง่ายก็คือ ถูกนะ แล้วแบบของล็อตใหม่เขาออกจาก YouTube แล้วก็สั่งเลยค่ะแบบ เรารีบไปจองเราชอบสั่งหน้านี้นะหน้าอื่นเราไม่ชอบ แล้วก็จะสั่งเขาอยู่เรื่อยๆมันจะเหมือนแพนด้าบันอะดูดิ น่ารักไหม น่ารักไหม มันจะมีรอยม้อย อันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะก็ของก็จะมีอยู่เท่านี้ สามอันนี้ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย